โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรครับเนี่ย ดับดับดับ มาซุปเปอร์กุ้งครับ โอ้โหนี่ครับล้มไว้ นี่เป็นไง อยู่ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปปีนล่องวี แล้วก็ไปหินคู่กันครับ กับทีมงานเขากระโดนเอ็นดูโร่ นะครับ ไปเลยครับเซียนเป็ดไปแล้ว ไปครับช่างน้อยไปก่อนเลย สวัสดีครับ Nai Racing ครับวันนี้วันอาทิตย์แห่งชาติครับนะหลังจากทอดกฐินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปีนเขากันครับ กับทีมงานเขากระโดนเอ็นดูโร่ไปกันเลยครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ย ไฟเสีย นี่ ขึ้นง่ายๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้ดูครับ ใจเย็นครับใจเย็น เออ โอ้ไปได้แล้วครับ ว้านี่ต้องมาดูคนนี้ครับ โอ้โหสุดยอด โอ้โหยืนแล้วครับยืนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวไปแล้วกุ้ง โอ้โห โอ้โหแม่เจ้า เอาครับ ไปนู่นแหละตรงเลย โอ้จะมาลายนี่เหรอ เออ นี่ครับดู นี่ โอ้โห โอ้ดูกำนันเทียนมาครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างแม่งอะไรครับเนี่ย อ๋อมา เฮ้ย โอ้ไปครับ งามนันเทียนไป โอ้ โอ้โหดู โอ้โหไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว มาดูเครื่องปะกุ้งครับเออไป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  โอ้โหดูไปครับ มาดูปีศาจทางชันครับ โอ้โห สุดสุดสุด โอ้โห นี่ครับ เขาเรียกผมว่าปีศาจทางชันครับ ไม่ชันอย่าถามหาครับ นี่เป็นไงครับ ดูจานแม็กครับอืม ขึ้นมาแบบไพเวิร์ดโอ้โหสุดๆ โอ้โห นี่ครับ ไม่ชันอย่าเรียกอย่าหา โอ้โห <laughs> เอายังเอายัง อ้าวเวรกรรม มาผิดทาง
พี่น้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เทคสาม เอาดิเอาดิ
ที่เก่าเวลาใหม่ครับตอนนี้เร็วขึ้น โอ้ยอะไรครับเนี่ย ดับดับดับ เดี๋ยว
เจ้า
ตามยังวะเนี่ย
พูดไม่ออก พูดไม่ออก พี่น้อย แต่ว่าเจ้าไอ้โบโยนเจ้าคือโยนรถ
บาตกรถ
เดี๋ยวเออก็ดูปีศาจทางชัน
บุรพาผม
บุรพาบุรพาไม่ชอบจริงๆด้วย
คุณนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่ เอออย่าให้เขาเห็นตอนนี้อย่าให้เขาเห็นสภาพตอนนี้
เฮ้ยจะเปล่ารีบยกเดี๋ยวคุณเห็นนะคุณนายเดี๋ยว
เอาเลย เดี๋ยวเขากลัว เดี๋ยวเขาจะกลัว
เดี๋ยว
บีบแกอีก
ไม่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลงไอ้ตั้มเลย
เออโอเค ไปนะ ที่อย่างว่ามึงก็ได้ทีดีวะ
เจ็บไหมนะ เจ็บบ่ เจ็บไหมพักก่อน
ขยับขยับ
มันบ่ค่อยเจ็บหรอกมัน
ขยับมานี่
เกาะ
กระแทกกันเนี่ย
มันติดเกาะมั้ย
ขยับขยับมานี่
พี่น้อยเจ้าโยนรถจับรถจะโยน
ปาดช่างน้อยสุดยอดเลยช่างน้อยโอ้โห โอ้ขึ้นได้เฉย ไม่น่าเชื่อ ไปเลยไปเลยช่างน้อยโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเกียร์ยังเออเอาไปเออเออเออ เออเออโอ้โหสุดยอดครับช่างน้อยร้อยลีลา ขี่ขึ้นเทคเดียวไม่มีช่วยเลยครับโอ้โหสุดยอด มาครับจอห์นนี่เดฟ โอ้โหเป็นไงครับ บอกแล้วว่าเทคเดียวผ่านเลยครับ ช่างน้อย โอ้ โอ้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็ดอย่าไปพูดให้เขาฟังแบบนั้นเออไม่มีอะไรน่ากลัวครับ
เมื่อกี้นี่มันตามหินก้อนแรก
เออ
มันติดพลาด
เอามา โอ้โห ทางไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรฉุดไว้เลย มาซุปเปอร์กุ้งครับ โอ้โห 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 นี่ครับล้มไว้ นี่เป็นไง อยู่
มันมาต่ำจังหวะมันลอยมันคุมยากจังหวะมันลอย
เดี๋ยว
หาหมกจอดไปได้แบบที่
เมื่อกี้นี่ตามเทคขึ้นไม่ได้ได้ดึงขึ้นเอา มัน มันต่ำ
เอออ่ะ
ตามตามหินจังหวะแรกอะลอยขึ้นมา
อ่ะอย่าเหยียบล้อหน้าไว้ให้ละไม่ไหลแน่นอน พักท่า
เอาให้ดึงแต่ที่แรก
ก็เดี๋ยว เออโอเค โอ้เดี๋ยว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 
แดงมันไหมเว้ย
ตกมือไปดู
เจ็บไหมล่ะ
มีกุญแจบ่
เออ
เกียร์ว่างเปล่า
บ่เมื่อกี้ลืมปิดซิกแดง
เอาไม้เอาไม้ถอยลงเลย
ถอยใหม่ครับ โอ้มัน มันออกมา
มัน
ของพี่เอากอหกนะ
มันเล่มมันมาเหมือนมือนั่นเลย
บอ พี่กุ้งพอไหลขึ้นเนินเนี่ย พอหนาขึ้นเนินเนี่ยปั๊บเราเปิดเอา
เตรียมเป็ดเทคหนึ่งครับ
ไปเดี๋ยวรอนะ นายมาแตะ
เติมมาเลยเติมเติมมาเติมเอา เติม โอ้ย
อย่าดึงดิอย่าดึง เริ่มไหมเริ่มไหมแต่ยังบอกกันเริ่มไหม
อ่ะ นั่นแหละ
หน่อยนะก้าวมา
โอ้โหสุดยอดแล้วครับ
โอเค
แค่นี้ก็ถือว่าผ่านเนาะเดี๋ยวว่ากัน
ผ่านผ่าน เดี๋ยวไปวัดกันข้างบนครับ อย่าลงมาลึกหลาย
แล้วแล้วคุณละ
อ่ะ โอ้โหเป็นไงครับ
ใจคอ
ใจคอจะจะจูงขึ้นถึงยอดเลยใช่ไหมครับ
มือนั้นมันแห้งกว่าเอ้ยมือนี่มันแห้งกว่ามือนั้นนะ
ใช่
เป็นไงอาจารย์แม่
นั่นแหละ เป็นไงล่ะบอกว่าเปิดแรงๆแล้วก็
เทคสามเลย
พ้นแล้ว เห็นไหม
ตอนแรกเอาแบบนี้มาเถอะ
นี่แหละมันต้องมาแบบเนี้ย
ไม่ได้รอกันไปตามหินตั้งนาน
มันต้องทุลิงนะ
มาแล้วบุรพาไม่ชอบ
เดี๋ยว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 เนี่ย
บูรพาผมยังไม่ได้เห็นอย่างเลย
อ่า อันนี้เขาเรียก
อย่าโซเรงอย่าโซเรง วันนี้ล้มมากล้มยังบ่อยมากเลยนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อันนี้
โชว์ไปหนึ่งสเต็ป
อันนี้เป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ
เมื่อกี้ผมว่ายังที่ทางก่อนนะถ้าขึ้นได้อ่ะ
ถ้ามันบ่
เอาครับ อาจารย์แบงค์สามแยกเขากระโดด แบงค์โคราชแล้วอาจารย์แบงค์โคราชมาแล้ว
กับเนินสวิงกิ้ง
เทคหนึ่ง
เนินหนึ่งของสวิงกิ้ง
ผมว่าแกขึ้นได้เทคเดียวเลยว่ะ
โอ้ยเป็นไงเป็นไงบอกแล้วปีศาจทางชัน
เอา
<laughs>
ยัง ยัง บุรพาไม่ชอบ
ปีศาจทางชัน
ปีศาจทางชัน เป็นไง
หูตา
เอ้ย
นี่ลูกอาจารย์เดียมลูกบทันแล้วพี่ลูกบทันแล้ว
วันนี้
เอ๊ยอย่างสวย
อ่า
อาจารย์เดียมลูกบทันแล้วกี่นี่
โอ้
เอายังไงลูกเนี้ย
เดี๋ยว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 
โอ้โหมันเบาไป
เบาไปพี่เบาไป
กูกลัว
เอาใหม่พี่
กูก็กลัวกัน
กูก็กลัวกันเนาะมึงไม่เบาได้ไง
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดูจากสภาพ วันนี้เหมือนไม่มีตัวช่วยกูเลยจีว่าแล้ว
เราจะเป็นนะ
มาครับ
ครั้งแรกเทคแรก
มาไม่เป็นไร
โปรแม็กครับ
ครับ
รอบหน้าเอาไหม
โปรแม็ก มามามา โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้ยชิวเลยอ่ะ ชิวมาก
ต้องเฉียดกกใหม่ให้ได้วะ รับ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 
รับรับปึ๊บ
ดึงดึง
ดึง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  ดึงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาเข้ามาครับ
เดี๋ยวก้าวขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวพยายามลด
อึ๊บอ่ะกำเบรกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลอยลื่น โอ้ยโคนโคนพี่น้อง อ้าวบอลุด โอ้โหพระอาจารย์ อ้าว